สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า อยู่กับช่องสมพร channel เนาะจ้าเนาะ มามามื้อนี้สิพามาตำบักหุ่ง มื้อนี้ได้เมนูตำบักหุ่งจ้า เราไปตำบักหุ่งกันเลยเนาะจ้าเนาะ นี่บักพริกเราก็ตำไว้แล้วเนาะ เอาพอหยาบๆพอ เสร็จแล้วเราฝานบักเขือเทศใส่ บักเขือเทศก็มีแต่บักเขือเทศใหญ่ล่ะบ่มีบักเขือเทศน้อย อันใดก็แซ่บคือเก่าล่ะเนาะ ฝานบักเขือเทศนะฝาน ฝานหัวมันไว้โดนหลายมันสิเป็นแบบเน่าๆจั่งใดดอกเก็บออกก่อนเนาะ เดี๋ยวสิบ่แซ่บ นี่จ้ะเก็บออกให้มันเบิดก่อน ย้านมันมีกลิ่นเนาะจ้ะ ย้านมันบ่แซ่บเราเก็บออกไปก่อน เอาอันใหม่มาใส่ นี่เนาะจ้ะเนาะ เราก็ได้หน่วยใหม่เนาะ เราก็มาทำการหั่นใส่เลยบัดนี้ ใส่มันเบิดหน่วยนี่ล่ะ จั่งสิมีน้ำหลายหลายเนาะจ้ะ ใส่เลย เราก็บีบบักนาวใส่บัดนี้ บักนาวนี่ก็ดีดีนะจ้ะ บ่มี บ่มีใน จักเขาเอิ้นพันธุ์อิหยังดอก มันบ่มีใน น้ำหลายหลาย ใส่บักนาวเสร็จแล้วเราก็ใส่ผงชูรสลงไปเนาะจ้ะ นี่ บ่ต้องใส่หลายผงชูรสสองช้อนพอนะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้ะ ใส่น้ำปลาลงไปจักหน่อย เราก็ซั่วซั่วบัดนี้ เอาบักหุ่งลงใส่บัดนี้ เสร็จแล้วเราก็สิตำเนาะจ้ะเนาะ ให้มันเข้ากัน โคเลโคเลให้มันเข้ากันก่อน เราสิบ่ทันได้ใส่น้ำตาลเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าปลาแดกก็เป็นปลาแดกขวดนะ เราย้านมันหวาน เราก็บ่ทันได้ใส่ ลองชิมเบิ่งก่อนเนาะจ้ะ เสร็จแล้วเราก็ชิมเบิ่งก่อน รู้สึกว่าเราสิใส่บักนาวหลายเนาะจ้ะเนาะ เราก็เหยาะน้ำตาลลงจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ พอให้มันออกเปรี้ยวหวานเนาะจ้ะ ใส่บัก บักนาวหลายโพด นี่จ้ะ เราก็มายั่วอีกทีหนึ่งนี่ ให้น้ำตาลมันละลายก่อนเนาะจ้ะ นี่ ตำเข้าไป ตำเข้าไปให้น้ำตาลมันละลายจ้ะ นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ตำบักหุ่งของเราง่ายๆ กินกับเด็กน้อยจ้ะ นี่เราก็มาตักใส่จานเลยเนาะ ตำบักหุ่งแซ่บๆเผ็ดๆจ้ะ นี่เอาวางใส่เทลงโลดจ้ะนี่ ขวดลงให้มันเบิดจ้ะ เป็นใดหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อจ้าเด้อ ไปกินกันกัน คุยกับข้าวเหนียวร้อนๆ มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็ฝากส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้าเด้อ สิได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะจ้าเนาะ ช่องน้อยๆ ช่องสมพร channel สวัสดีจ้า